ผมนายปกรณ์ ปรียากร กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ตามที่ท่านประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ได้ชี้ให้เห็นถึง เจตนารมณ์ที่หนึ่งก็คือการสร้างพลเมืองให้เป็นใหญ่ ถือเป็นการทำงานร่วมกันที่สำคัญ ไม่ใช่เฉพาะคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ แต่เป็นการ ร่วมกันของสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ ที่สมัครเข้ามาทำหน้าที่นี้ เพื่อการปฏิรูปประเทศนี้ ให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนโดยแท้จริง ถ้าเรามองในแง่ของโครงสร้างของรัฐธรรมนูญในส่วนแรก ซึ่งอยู่ในภาคที่1หมวด2ประชาชน เราก็จะเห็นว่าได้กำหนดบทบาท พลเมืองย้ำอีกครั้งหนึ่งที่ท่านประธานได้กรุณาชี้แจงให้เห็นก็คือ พลังที่สำคัญของการสร้างบ้านแปลงเมือง จึงได้กำหนด บทบาทของพลเมืองในฐานะที่เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยนะครับ โดยให้ความคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพด้านต่างๆและกำหนดบทบาทให้รัฐมีหน้าที่ในการสร้างกลไกในการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพดังกล่าว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้รัฐมีหน้าที่ในการประกันสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชน และได้กำหนดให้ประชาชน มีหน้าที่ในฐานะพลเมืองด้วย โครงสร้างของรัฐธรรมนูญในส่วนแรกในหมวดประชาชน จะประกอบไปด้วย4ส่วนที่ผมจะ ชี้แจงเพื่อให้ท่านสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ ได้นำเสนอความคิด ในเชิงของการปรับแต่งที่จะให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีความสมบูรณ์ เพราะท่านทั้งหลายนั้น รวมทั้งผมด้วยเนี่ยนะครับ เมื่อถอดเครื่องแบบออกถอดตำแหน่งออก เราคือประชาชนเราคือพลเมือง ในเรื่องแรก เป็นเรื่องที่ อาจจะเรียกได้ว่าการกำหนดหน้าที่พลเมืองในการเสริมสร้างความเป็นชาติ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้กำหนดบทบาทของประชาชนชาวไทย ในฐานะที่เป็นพลเมือง ให้มีหน้าที่ในหลายประการ ทั้งนี้เพื่อสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในชาติ โดยพลเมืองมีหน้าที่ทั้งในการเคารพและปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย เคารพสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่น เคารพหลักความเสมอภาค ยึดมั่นในความถูกต้องชอบธรรม ค่านิยมที่ดี มีวินัย ตระหนักในหน้าที่ และความรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวม รู้รักสามัคคี มีความเพียรและ พึ่งตนเองเป็นสำคัญ หน้าที่ดังกล่าวนั้นถ้าท่านทั้งหลายติดตามไปในร่างรัฐธรรมนูญก็จะอยู่ในตั้งแต่ในมาตรา 26 มาตรา 27 และมาตรา 28 ซึ่งผมคงจะไม่ลงลึกในรายละเอียดเหล่านั้น แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะชี้ให้เห็นและเป็นเรื่องสำคัญที่อาจจะเป็นนิมิตหมายใหม่ของความเป็นใหญ่ของพลเมือง ก็คือ หน้าที่พลเมืองในการเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ ในสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติ ซึ่งทางสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาตินั้นก็เป็นผู้ที่สร้างสรรค์ งานนี้ขึ้นมา นอกจากนั้นก็จะมีสมัชชาพลเมือง องค์กรตรวจสอบภาคประชาชน และองค์กรที่จัดตั้งขึ้นตามรัฐธรรมนูญ อย่างมีเกียรติและเข้มแข็ง ปราศจากอคติ และด้วยความเสียสละ การบัญญัติถึงหน้าที่พลเมืองดังกล่าวข้างต้นขอเรียนต่อท่านสมาชิกว่า เป็นกลไกสำคัญในการปฏิรูปด้านต่างๆของประเทศ ไม่เพียงแต่เฉพาะหน้าที่ของรัฐในการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ และสร้างเครื่องมือต่างๆให้กับพลเมืองเท่านั้น หากแต่การสร้างความเป็นพลเมืองให้กับประชาชน ในการตระหนักรับรู้ และเข้าใจ บทบาทในฐานะองค์ประกอบสำคัญ ของความเป็นชาติและเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาประชาธิปไตยของไทยต่อไป ผมเชื่อว่าเมื่อเราพิจารณา เรื่องของ รัฐธรรมนูญในหมวด2ในส่วนนี้ ท่านสมาชิกทุกท่านก็คงจะ พิจารณาส่วนที่อาจจะเสริมทำให้ความเข้มแข็งของพลเมืองมีมากขึ้นต่อไป ในประการที่2ในหมวดประชาชนพูดถึงสิทธิและเสรีภาพที่ได้รับการรับรองไว้ในรัฐธรรมนูญ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ในรัฐเสรีประชาธิปไตย การรับรองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนไว้ในบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ นับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อการสร้างกลไกต่างๆในการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ มิให้รัฐนั้นใช้อำนาจในการจำกัดสิทธิและเสรีภาพประชาชนเกินขอบเขต จึงได้กำหนดไว้อย่างชัดเจนว่า การจำกัดเสรีภาพกระทำได้ก็ต่อเมื่ออาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย เฉพาะเพื่อการที่รัฐธรรมนูญนี้ กำหนดไว้และเท่าที่จำเป็น และจะกระทบกระเทือนสาระสำคัญแห่งสิทธิและเสรีภาพนั้นไม่ได้ ทั้งนี้เพื่อดำรงไว้ซึ่ง ดุลยภาพระหว่างสิ่งที่สำคัญมากก็คือ ประโยชน์สาธารณะและประโยชน์ส่วนบุคคล ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับนี้ จึงนับเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนากลไกในการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ให้มีความสอดคล้องกับ บริบททางสังคมของประเทศไทย จัดการกับปัญหาความเหลื่อมล้ำในด้านต่างๆ เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมในสังคม สร้างสังคมประชาธิปไตย แบบมีส่วนร่วม และสร้างความเข้มแข็งของภาคพลเมืองอย่างเป็นรูปธรรม โดยสิทธิเสรีภาพในส่วนนี้ อาจจำแนกลักษณะของการ คุ้มครองจากรัฐในสองลักษณะ ลักษณะแรกก็คือเสรีภาพทางความคิด ในความเชื่อ ในการนับถือศาสนา ในการสังกัดนิกายของศาสนาต่างๆย่อมได้รับการคุ้มครองจากรัฐโดยบริบูรณ์ กล่าวคือรัฐไม่อาจจำกัดเสรีภาพทางความคิดของประชาชนได้ ในประการที่สองเสรีภาพในการกระทำ หรือเสรีภาพในการแสดงออก ซึ่งรัฐสามารถเข้าไปจำกัด แดน ซึ่งรัฐไม่สามารถ จำกัดแดนแห่งเสรีภาพดังกล่าวโดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย แต่อย่างไรก็ตาม การจำกัดเสรีภาพดังกล่าวนี้ รัฐจะต้องกระทำเท่าที่รัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้ เท่าที่จำเป็น และจะกระทบกระเทือนสาระสำคัญแห่งสิทธิและเสรีภาพนั้นไม่ได้ นอกจากนี้ร่างรัฐธรรมนูญก็ยังได้คุ้มครองบุคคล ที่ปราศจากสัญชาติ ที่มีถิ่นที่อยู่อาศัยในประเทศไทย ซึ่งต้องได้รับการคุ้มครองสิทธิทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมจากรัฐตามกฎหมายบัญญัติหรือตามที่รัฐจัดไว้ให้ ในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้จำแนกสิทธิออกเป็นสองประการ ก็คือในประการแรก รัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้ให้ความสำคัญในการคุ้มครองสิทธิมนุษยชน ซึ่งมีสถานะเป็นสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานที่เกิดมาพร้อมกับความเป็นมนุษย์ และเป็นสิทธิที่ติดตัวกับความเป็นมนุษย์ มีความเท่าเทียมกันในแง่ของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และสิทธิในการดำรงชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี และรัฐจะต้องให้การรับรองและคุ้มครองทุกคน ไม่อาจจะเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติ ชาติพันธุ์ หรือสิ่งอื่นๆดังนั้นไม่ว่าจะเป็นบุคคลสัญชาติไทยหรือสัญชาติใดก็ตาม ย่อมได้รับการปฏิบัติจากรัฐโดยเท่าเทียมกัน สิทธิมนุษยชนที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้ให้ความคุ้มครองไว้ ก็จะมีมากมายหลายประการด้วยกัน เช่นสิทธิในชีวิตและร่างกาย สิทธิในการสมรสและครอบครัว เสรีภาพในการสื่อสาร เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น สิทธิในทรัพย์สิน สิทธิในกระบวนการยุติธรรม ซึ่งถือเป็นสิทธิมนุษยชน โดยการบัญญัติไว้อย่างชัดเจนในลักษณะเช่นนี้ ก็เพื่อคุ้มครองบุคคลไม่ว่าจะมีสัญชาติใดผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับหากอยู่ในราชอาณาจักรไทยแล้วก็ย่อมได้รับการคุ้มครองในสิทธิมนุษยชนทั้งสิ้น ในประการที่สอง รัฐธรรมนูญได้ให้ความสำคัญกับสิทธิพลเมือง เนื่องจากเป็นเรื่องใหม่ที่เรายกขึ้นมาเพื่อที่จะยกระดับและเพิ่มพูนสิทธิของประชาชนชาวไทย ซึ่งหมายถึงว่าในฐานะของการเป็นพลเมืองของไทยนั้น รัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้ส่งเสริมสิทธิและเสรีภาพของประชาชน โดยเฉพาะการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมประชาธิปไตย ซึ่งรัฐจะกำหนดกลไกในการมีส่วนร่วมของประชาชนและการคุ้มครองสิทธิในเรื่องต่างๆที่พัฒนามาจากรัฐธรรมนูญปีพุทธศักราช 2540 และพัฒนาต่อมาในปี 2550 รัฐธรรมนูญฉบับนี้จึงได้มุ่งสร้างพลเมืองให้เป็นใหญ่ ผมจะขออนุญาตที่จะยกให้เห็นถึงสาระสิทธิและเสรีภาพที่สำคัญในด้านต่างๆในลักษณะที่จะช่วยทำให้ท่านทั้งหลายได้ติดตามและเข้าใจมากขึ้น ในเรื่องที่หนึ่งเนี่ย เป็นเรื่องการสร้างสถาบันครอบครัวให้เข้มแข็ง รัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้บัญญัติคุ้มครองสิทธิของครอบครัว ในการที่รัฐจะต้องช่วยเหลือเรื่องของสวัสดิการ ให้อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข มีมาตรฐานในการดำรงชีวิตที่เหมาะสม มารดาได้รับการคุ้มครองสิทธิและสวัสดิการตามสมควรจากรัฐ รวมทั้งนายจ้าง และก่อนทั้งก่อนและหลังในการให้กำเนิดบุตร รวมทั้งสิทธิของเด็กและเยาวชน ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สำคัญมาก เด็กและเยาวชน ต้องมีสิทธิ์ในการรับการพัฒนาศักยภาพอย่างเหมาะสม และยังคุ้มครองเด็กเยาวชน สตรีและบุคคลในครอบครัว ให้ได้รับสวัสดิการในความช่วยเหลือจากรัฐ โดยมีเจตนารมณ์เพื่อคุ้มครอง พัฒนาและสร้างภูมิคุ้มกัน แก่สถาบันครอบครัว ให้มีความเป็นปึกแผ่น เพื่อเป็นรากฐานของสังคมที่มีความเข้มแข็งต่อไป จากการอยู่ในครอบครัวแล้วนี่นะครับ อีกด้านหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรง ก็คือการพัฒนาสิทธิในการได้รับบริการด้านสุขภาพหรือด้านสาธารณสุข ทั้งในเรื่องการดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพที่ดี การได้รับบริการสาธารณสุขจากรัฐ อย่างทั่วถึง มีมาตรฐาน และได้รับสิทธิประโยชน์จากรัฐโดยเท่าเทียม รวมถึงการได้รับข้อมูลด้านสุขภาพจากรัฐที่ถูกต้อง ทันสมัย ซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่าสิทธิในการเข้าถึง การบริการสาธารณะด้านสาธารณสุขของรัฐตามรัฐธรรมนูญนี้ เป็นการปฏิบัติ หรือการปฏิรูปสิทธิด้านสาธารณสุขที่ได้พัฒนามาจากรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2550 โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกำหนดให้ผู้ที่ได้รับความเสียหายจากการรับบริการด้านสาธารณสุข หรือการปฏิบัติหน้าที่ตามจริยธรรมและมาตรฐานแห่งวิชาชีพ จะได้รับ การชดเชยค่าเสียหายด้วย ถือเป็นหลักประกัน ด้านสาธารณสุขจากรัฐที่มีความก้าวหน้าในการคุ้มครองสิทธิของพลเมือง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ในเรื่องต่อไปก็คือเรื่องของการวางรากฐานทางการศึกษาของพลเมือง รัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาด้านการศึกษา โดยบัญญัติคุ้มครองให้พลเมืองมีสิทธิเท่าเทียมกันในการได้รับการศึกษาที่สอดคล้องกับวัฒนธรรมท้องถิ่น ความถนัดและศักยภาพของตน ตั้งแต่ระดับปฐมวัยจนถึงระดับมัธยมศึกษา ทั้งสายสามัญและสายอาชีพ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ซึ่งอันนี้เป็นการขยายสิทธิจากเดิม 12 ปี เป็น 15 ปี รวมทั้งคุ้มครองสิทธิของผู้พิการ ผู้ทุพพลภาพ ผู้ยากไร้ หรือผู้ที่อยู่ในสภาวะยากลำบาก ให้ได้รับสิทธิดังกล่าวอย่างเท่าเทียม เป็นการวางรากฐานทางการศึกษาของพลเมืองที่มีทางเลือกที่หลากหลาย ส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต ยกระดับการพัฒนาทั้งปัญญาและจิตใจของประชาชน ในกรณีเช่นนี้ท่านสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติที่เสนอเรื่องของการปฏิรูปการศึกษา ก็คงจะได้พิจารณาเรื่องนี้ในรายละเอียดต่อไป ในเรื่องต่อไปนั้นเป็นเรื่องการคุ้มครองเสรีภาพในการประกอบอาชีพ ภายใต้การคุ้มครองของบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ พลเมืองมีเสรีภาพในการประกอบกิจการ อาชีพหรือวิชาชีพ และในขณะเดียวกันรัฐไม่อาจจะเกณฑ์แรงงานได้ เว้นแต่กรณีตามที่รัฐธรรมนูญได้บัญญัติไว้ รวมทั้งมีสิทธิในการได้รับค่าจ้างที่เป็นธรรม มีหลักประกันทั้งระหว่างการทำงานในเรื่องความปลอดภัย สวัสดิภาพ สวัสดิการที่เหมาะสม และมีหลักประกันเมื่อพ้นภาวะการทำงานด้วย ในอีกประการหนึ่งท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย เป็นเรื่องการคุ้มครองเสรีภาพในการเดินทางและการเลือกที่อยู่อาศัยในราชอาณาจักร เว้นแต่การจำกัดเสรีภาพภายใต้ขอบเขตในรัฐธรรมนูญ และห้ามไม่ให้รัฐในประเทศบุคคลผู้มีสัญชาติไทยออกนอกราชอาณาจักร ในประการต่อไปเป็นเรื่องการคุ้มครองสิทธิในการเข้าถึงและได้รับบริการสาธารณะจากรัฐ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้บัญญัติหลักการสำคัญของการจัดทำบริการสาธารณะ ที่พัฒนามาจากรัฐธรรมนูญ 2540 รัฐธรรมนูญ 2550 โดยให้ความคุ้มครองหลักการพื้นฐานในการจัดทำบริการสาธารณะ เพื่อให้รัฐ ปรับปรุงบริการสาธารณะให้ทันสมัยอยู่เสมอ สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน จัดทำบริการสาธารณะด้วยการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ให้ทั่วถึงและเท่าเทียมกัน ในประการสำคัญต่อไปนั้นเป็นเรื่องของการสร้างบทบาทในการมีส่วนร่วมของพลเมืองในการพัฒนาประเทศ ท่านสมาชิกผู้มีเกียรติครับเราคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าในวันนี้ภาคประชาชนเติบโต และสามารถที่จะทำงานหลายด้าน ควบคู่ไปกับการทำงานของรัฐหรือภาคเอกชน เพราะฉะนั้นในกรณีเช่นนี้เนี่ยบทบาทตรงจุดนี้ก็เพื่อให้สอดคล้องกับหลักการประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีวัตถุประสงค์ในการที่จะ สร้างกลไกภาคประชาชนให้มีความเข้มแข็ง และพัฒนาเครื่องมือในการเข้ามามีส่วนร่วมของประชาชน ในการดำเนินงานของรัฐระดับต่างๆถ้าเราจะแยกย่อยลงไปเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะแยกได้ตั้งแต่ จุดเริ่มต้นก็คือ สิทธิในการได้รับรู้ ที่กำหนดให้พลเมืองมีสิทธิในการได้รับทราบและเข้าถึงข้อมูลข่าวสารสาธารณะ ในความครอบครองของทางราชการ จากนั้นก็เป็นสิทธิในการพิจารณา ในการมีส่วนร่วมในกระบวนการพิจารณา โดยบัญญัติรับรองและคุ้มครองให้พลเมือง มีส่วนร่วมในกระบวนการพิจารณาของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ในการปฏิบัติราชการทางปกครอง อันมีผลหรืออาจจะมีผลกระทบ ต่อสิทธิหรือเสรีภาพของตน และพลเมืองก็มีสิทธิ์ ในการได้รับทราบข้อมูล คำชี้แจง และเหตุผลจากรัฐ ในการดำเนินโครงการหรือกิจกรรมที่อาจจะกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สุขภาพ วิถีชีวิตของตน ส่งเสริมคุ้มครองสิทธิในการแสดงความคิดเห็น ผ่านกระบวนการในการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ในการดำเนินการของหน่วยงานของรัฐ นอกจากนี้ยังกำหนดให้พลเมืองเข้ามามีส่วนร่วมตั้งแต่ชั้นของการกำหนดยุทธศาสตร์ชาติ คำคำนี้อาจจะเป็นคำใหม่ของท่านของพวกเราและท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย แต่การรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนั้น ประชาชนไปไกลถึงขนาดที่จะ ทำให้ยุทธศาสตร์ชาตินั้นเป็นยุทธศาสตร์เพื่อประชาชนทุกคน ไม่ใช่เป็นยุทธศาสตร์เฉพาะของรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่ง เพราะฉะนั้นในลักษณะเช่นนี้เนี่ยการวางแผนพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคม รวมทั้งการตรากฎหมายที่มีผลกระทบต่อประชาชน จึงเป็นเรื่องที่รัฐจะต้องพิจารณาด้วยความเคารพในความเป็นพลเมือง อีกประการหนึ่งนั้นเป็นสิทธิในการร้องทุกข์ โดยคุ้มครองให้พลเมืองมีสิทธิ์ในการเสนอเรื่องราวร้องทุกข์เมื่อได้รับผลกระทบต่อสิทธิหรือเสรีภาพของตน สิ่งที่เราต้องพิจารณาด้วยความเข้าใจอย่างมากอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิชุมชน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้ ภาคประชาชน ซึ่งเขาเรียกตนเองว่าภาคพลเมืองนั้นเนี่ยนะครับ ได้พยายามที่จะพิจารณาถึงการพัฒนาที่เกิดขึ้นจาก ภาคพลเมือง ซึ่งเขาอยู่กับปัญหา เขาอยู่กับความต้องการ เขาพร้อมที่จะเข้ามาพิทักษ์รักษาชุมชนของเขา รัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้ความสำคัญกับชุมชน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของประชาธิปไตย และส่งผลต่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน โดยให้ชุมชนมีสิทธิในการปกป้อง ฟื้นฟู อนุรักษ์ สืบสานและพัฒนา ศิลปะ วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม ภูมิปัญญาของประชาชน ถ้าเราจะขีดเส้นใต้คำว่าภูมิปัญญาของประชาชนนั้น ต้องบอกกันว่าประเทศนี้เข้มแข็งได้ เพราะประชาชนมีภูมิปัญญา อีกทั้งการมีส่วนร่วมที่สำคัญอีกประการหนึ่ง และเราก็จะเห็นตลอดมาในระยะเวลา ไม่ต่ำกว่า 20 ปี ก็คือความปรารถนาของประชาชน ในการอนุรักษ์ รักษาและการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมรวมทั้งความหลากหลายทางวัฒนธรรม ความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของชีวิตทั้งสองด้าน โดยพยายามที่จะเน้นย้ำ และน้อมนำเอาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการที่จะก้าวเดินไปสู่การพัฒนาในอนาคตอย่างสมดุลยั่งยืน ขณะเดียวกันรัฐธรรมนูญก็ไม่ละเลยที่จะสนับสนุนให้ ชุมชนมีบทบาท อย่างเป็นทางการในการมีส่วนร่วมในด้านต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนเหล่านั้น การกำหนดให้พลเมืองมีส่วนร่วมกับชุมชนในการได้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ และความหลากหลายทางชีวภาพ รวมทั้งการคุ้มครองส่งเสริมรักษาสิ่งหนึ่งซึ่งเรากำลังจะสูญเสียไป ก็คือคุณภาพสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้เพื่อให้พลเมืองและชุมชนดำรงชีวิตได้อย่างเป็นปกติ โดยการดำเนินโครงการหรือกิจกรรมใด ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อชุมชนอย่างรุนแรง รัฐธรรมนูญฉบับนี้นำมากำหนดให้ต้องจัดทำกระบวนการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก่อนดำเนินการ รวมทั้งกำหนดให้มีการศึกษาผลกระทบต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชน โดยองค์การอิสระ ที่มีความเป็นกลาง ประกอบด้วยผู้แทนองค์การเอกชนด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพผู้แทนสถาบันอุดมศึกษาที่จัดการด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เห็นถึงการมีดำเนินชีวิตของเราต่อไปด้วย ในการประเมินสิ่งแวดล้อมอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นหลักใหม่ก็คือการประเมินสิ่งแวดล้อมในระดับยุทธศาสตร์ หลักประกันของในให้พลเมืองในการได้รับรู้ข้อมูลข่าวสาร การแสดงความคิดเห็นก็เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งต่อไปจึง สนับสนุนให้มีการคุ้มครองเสรีภาพในการรวมกลุ่มการแสดงออกซึ่งเจตจำนงทางการเมือง ทั้งในแง่ของการจัดตั้งพรรคการเมืองหรือกลุ่มต่างๆในรูปแบบที่เราได้ใช้มาแล้ว ท่านผู้เกียรติครับ ในการที่เราจะทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ข้อเรียกร้องจากสมาชิกสภาปฏิรูปที่เรารับฟังมาก็คือการคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภค ในประการต่อไปของรัฐธรรมนูญในภาคที่ 1 ก็คือการยกระดับการมีส่วนร่วมทางการเมืองนะครับซึ่งในเรื่องนี้ก็จะมีความหลากหลายในหลายลักษณะตั้งแต่การรับรู้ข้อมูลข่าวสาร การมีส่วนร่วมทางตรงในการเข้าชื่อเสนอกฎหมาย การ เพิ่มบทบาทของประชาชนในการมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ การมีส่วนร่วมทางการเมืองในการรักษาไว้ซึ่งการปกครองตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ ในประการสุดท้ายนั้นเป็นเรื่องของการพัฒนากลไกการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐโดยภาคประชาชน ซึ่งผมจะไม่ อธิบายในรายละเอียดนะครับท่านทั้งหลายสามารถพิจารณาได้ในส่วนที่ 4 ของ รัฐธรรมนูญในบทนี้แต่สิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือทำให้หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนต้องเปิดเผยข้อมูลในการใช้เงินแผ่นดิน พลเมืองมีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ พลเมืองมีส่วนร่วมที่สำคัญในการตรวจสอบโดยสภาการตรวจสอบภาคพลเมือง ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายครับอันนี้เป็นสาระโดยสรุปที่จะทำให้ ในท้ายที่สุดเนี่ยพัฒนาเราสามารถที่จะพัฒนากลไกการถอดถอนจากตำแหน่งและการตัดสิทธิทางการเมืองให้เป็นอำนาจของพลเมืองด้วย ผมหวังว่าข้อนำเสนอในจุดนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านสมาชิกทุกท่านนะครับในการที่จะพิจารณา สร้างสรรค์ปั้นแต่งเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ผลักดันที่จะทำให้พลเมืองของประเทศนี้ เป็นผู้ที่มีอำนาจและบทบาทโดยแท้จริง มิใช่มีอำนาจชั่วคราวในวันที่มีการเลือกตั้งเท่านั้น ขอขอบคุณท่านสมาชิกที่ให้ความสนใจในเรื่องนี้ ขอบคุณครับ